นี่คือภาพขณะที่รถทัวร์บขส999 กรุงเทพอุบลราชธานีกำลังลักลอบดูดน้ำมันใส่รถกระบะเชฟโรเลตภายในซอยชินสวัสดิ์ซึ่งอยู่ด้านหลังขนส่งจังหวัดอุบลราชธานี พฤติกรรมเช่นนี้จะเกิดขึ้นในช่วงเช้าตรู่หลังจากส่งผู้โดยสารลงจากรถแล้วก่อนจะนำรถไปตรวจเช็คปริมาณน้ำมันในถังเพื่อถ่ายน้ำมันออก ซึ่งทีมข่าวได้ลงพื้นที่สะกดรอยและเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของกลุ่มคนขับรถทัวร์มานานกว่า1สัปดาห์หลังได้รับแจ้งข้อมูลจากอดีตคนขับรถทัวร์ถึงการลักลอบขายน้ำมันมานานกว่า10 ปีแล้ว
รถจอดปุ๊บก็มีถังไปดูดจากถังเลย มีคนมาเอาไปส่งขั้นต่ำมันก็ไม่ต่ำกว่า60 ลิตรนะต่อคัน60 ลิตรเขาถ้าจะขายเป็นถังก็ขายเป็นตัวก็เรียกหมูเป็นตัว ตัวหนึ่งก็แล้วแต่30 20 20 ลิตร30 ลิตรแล้วแต่ถังไซส์ ถ้าตัวใหญ่ก็30ตัวเล็กก็20รถคันหนึ่ง15 เที่ยวมันก็5 เที่ยว6 เที่ยวมันก็360 ลิตรนะวันหนึ่ง
หลังถ่ายน้ำมันเสร็จคนรับซื้อก็จะถอยรถออกและต่อท้ายรถทัวร์คันต่อไปซึ่งทุกๆเช้าจะมีรถทัวร์บขส.วิ่งเข้ามา6คันโดยจะรับซื้อในราคาลิตรละ20 บาทก่อนนำไปขายต่อยังรถบรรทุกในราคาลิตรละ25 บาทซึ่งคาดว่าจะสร้างความสูญเสียต่อภาครัฐปีละไม่ต่ำกว่า25 ล้านบาท นอกจากนี้ยังพบว่าพฤติกรรมของคนขับรถทัวร์ที่ลักลอบขายน้ำมันเช่นนี้ยังพบว่าเกิดขึ้นตามจังหวัดใหญ่ๆอีกหลายจังหวัดในภาคอีสานอรรถพล ดวงจินดา รายงาน